สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับแจนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีรถแต่งๆเท่ๆเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะแจนพามาชมรีวิวรถเท่ๆคันไหนกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะคะ ตัวรองท็อปนั่นเองค่ะ เป็น สิบ speed นะคะ Bi-Turbo ตัวนี้นะคะเป็น Wildtrak นั่นเองค่ะ Wildtrak ขับสองนะคะ สี่ ประตูค่ะ เกียร์ออโต้แต่งอะไรบ้าง เริ่มจากนะคะ ใหญ่ๆกันไปเลยค่ะ สกู๊ปฟิตนะคะ ลายม้าค่ะ ม้ามัสแตงสีดำนะคะ เป็นม้ามัสแตงที่เออสีดำเงานะคะ ตัดกับพื้นที่เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ เป็น two-tone เลยนะคะ สวยงามมากเลย และก็ในส่วนนี้ค่ะ ไฟสิว สาม จุดเนี่ยค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สาม จุดสีส้มนั่นเองค่ะ พร้อมกับนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้านี่ค่ะ ทั้งยวงเลย กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้จะเอาเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมิติสีอะไรนะคะ เป็นสามมิติสวยมากๆเลยค่ะ ใส่ข้อไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ค่ะ มาที่ส่วนด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบ หก นิ้วนะคะ มีหมุดสีเงินไม่ได้เจาะตัวรถค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วงล่างเราเปลี่ยนปีกนกด้วยค่ะ เป็นแบบโยงนั่นเองค่ะ ยก สอง นิ้วนะคะ ตัวแม็กยางนะคะ ยางเนี่ยจะเป็นแบบคอสมิกค่ะ ยางคอสมิกนะคะ โอ้โห เป็น R Terrain ค่ะ สเปคนะคะ เป็น oversize ค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แม็กนี้นะคะ เป็นแม็กยี่สิบนะคะ ลายนะคะ ลายแวมไพร์นะคะ เป็นยะ เป็นตัว Y แบบนี้เลย สีเงินนะคะ ตัดสีดำนั่นเองค่ะ Offset นะคะ ลบยี่สิบสี่นะคะ ก็จะยื่นมานิดนึงค่ะ โอเคเลยค่ะพี่ อ่ะ สัญลักษณ์ Bi-Turbo นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Wildtrak เนี่ย ตัวกระจกมองข้างไฟเลี้ยวเนี่ย จะสีเทากาไฟแบบนี้เลย อ่า แล้วก็มีตัวในส่วนของ อ่า blind spot ให้ด้วยค่ะ อ่า แล้วตรงนี้ค่ะ ธงชาติไทยค่ะ เขียนว่าธนลักษณ์นะคะ ขีดเก้าสิบเก้านั่นเองเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ลูกค้านะคะ สามารถออกแบบได้เองค่ะ อ่า แล้วมาตัวนี้เลย เจ้า T-Rex ค่ะ เจ้า T-Rex นะคะ ฉลาดหลักแหลมนะคะ เอามาติดเลยค่ะ ทำสติกเกอร์ ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าเลือกได้เองเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ อักษร Wildtrak สีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เจ้า T-Rex นะคะ เอามาทั้งตัวเลยค่ะ อ่า แล้วติดตัวไหนเพิ่มเติม ในส่วน rack หลังคานะคะ มีให้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้นะคะ wrap นะคะ ทำเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ติดคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ในส่วนของฟิล์มให้รอบคันเลย แล้วก็ครอบมือจับแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เรียกว่าแบบสปอร์ตนะคะ บันไดข้างมีให้อยู่แล้วนะคะ อ่าติด ในการแบบรอยเล็บข่วนของเจ้า T-Rex นะคะ เป็นสีแดงแล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ชัดเจนค่ะ T-Rex แล้วก็มีรอยเล็บค่ะ แล้วก็ดวงตาพิฆาตแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนด้านหลังนะคะ เราติดนะคะในส่วนของข้อไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย และพิเศษค่ะ ตัวนี้มี roll bar sport ให้อยู่แล้ว แล้วเพิ่มในส่วนของ roller lid ค่ะ แบบของ Hamer เลย ตัวนี้นะคะกันน้ำได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตัวนี้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องคุณภาพนะคะ ชั้นนำอยู่แล้วค่ะ เป็นหนึ่งในห้านะคะของสิ่งที่คุณจะต้องติดค่ะ นี่นะคะ roller lid นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมี Wildtrak นะคะ ตัวนี้ตัวเดียวค่ะที่มีตัวล็อกนะคะ สามารถที่จะล็อกกุญแจได้ด้วย ไม่ว่าจะเก็บของนะคะ ภายในค่ะ นี่ เก็บของภายในสามารถเปิดไฟ แอล อี ดี ได้ด้วย อ่ะต้องมีกุญแจนะคะ แล้วมันจะเปิดไฟ แอล อี ดี นะคะส่องสว่างได้เลย เก็บของได้ปลอดภัย และก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะ เขาสามารถสั่งการที่โทรศัพท์มือถือได้ด้วย เจ๋งไหมล่ะ อ่ะปิดนะคะ ปิดนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกได้เลยค่ะ ในส่วนของตัว Wildtrak มาในส่วนของข้างหลังกันนะคะ กาบหลังนะคะ FORD ค่ะ ของเราเป็นกาบหลังแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ สไตล์อเมริกันค่ะ ตัวหนังสืออักษร Ford ใหญ่ๆค่ะ แบบเว้าโลโก้ FORD สีแดงนะคะ ตัดสีดำแบบดำด้านนั่นเองนะคะ และเรซินค่ะ เป็นอะคริลิกแบบนี้เลย Ranger นะคะ แบบนูนออกมาเป็นมิติเลย สวยมากๆเลย กันชนท้ายนะคะ เป็นแบบคู่ตัวโรงงานแบบนี้เลย เป็นเทากันกาไฟค่ะ โอเคค่ะ คันนี้สวยไม่เบาเลยนะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะคะ ขับสองนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ออกรถภายในปีนี้นะ มีสิทธิพิเศษเพียบเลย ยังไงนะคะ แค่โทรมาหาแจนค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม หรือว่า inbox นะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ เบอร์เดียวกันเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม ถ้าพี่นะคะ เจอแจนที่คลิปไหนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แจนด้วยนะคะ แจนมีรถแต่งเท่ๆนะคะ รอคิวกันอีกเพียบเลยค่ะ รีวิวไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่รับชมนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้แจนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าลืมทักมาคุยกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ